บางวันก็มากบางวันก็น้อย
มันเจ็บบางวันมากบางบางวันน้อย มันเริ่มตั้งแต่ปวดหลังก่อน
จ้ะ
ไปทำอะไรหกล้มไหม
ไม่ไม่ไม่ล้ม
ไม่หกล้ม
ก็อาศัยว่าจอบมั่งมีดมั่ง
ยัง อืม
ทำอยู่เรื่อย
ดูซิมันอุ่นไหม มันก็อุ่นๆนิดเดียวไม่เป็นไร มันแอนมันแอนเข้าไป ตรง ตรงนี้ห้า สี่กับสามมันแอนเข้าไป มันแอนเข้าไปเยอะนะ มันออกไปด้านหน้าเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องนวด ท้องร่วมด้วย กดให้มันคลาย ตรงเนี้ยเจ็บ ใช่ไหมสะโพกเจ็บ มันเป็นแนวทางเดินของ sciatic nerve
ตรงไหนเนี่ยที่เหมือนขวดขนมจีนอยู่ข้างใน
อืม
ข้างนี้อะแม่
ค่ะค่ะที่ทับข้างล่าง
เจ็บไหมตรงนี้
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บเนาะ
มัน
ตรงนี้เจ็บไหม
พอมันเริ่มเจ็บขึ้นมามันเจ็บลึก
อืม
ต้องปวดลึกกว่านั้นอีกปวดจนถึงก็ถึงเขา
ปวด อืม ปวดลึก ใช่ มันเป็นเส้นประสาทมันจะปวดลึก
อ๋อเป็นเกี่ยวกับเส้นประสาท
ใช่ เราก็ต้องคลายตั้งแต่เอวลงมาก่อน ตามแนวเส้นของ อิทา-ปิงคลา มันก็ลงมาถึงเป็นสหัสรังสี-ทุวารีลงมาถึงนี้ ลงมาถึงข้อเท้านี่
นอนเถอะแม่มาดูว่าง่วงนอนอยู่หรือเปล่า
ชายฝันค่ะท่านแม่ เหมือนจริงมาก
ฝันว่าอะไร
เป็นนั่น
ชายฝันว่า ท่านแม่เด็กเข้ามาดูชายในห้อง มากับ ผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่ง
ใครจ๊ะ ท่านยายเหรอ
จุดนี้เจ็บเยอะใช่ไหมคะยาย
จ้ะเนี่ยโดน
ไม่ใช่ค่ะท่านแม่ ชายจำท่านยายได้
เจ็บดีแหละเท่าไรก็
อืม
ไม่เหมือนท่านยายในรูปเลย
แรงก็ไม่เป็นไรก็ เจ็บ
ผู้หญิงคนนี้
เจ็บดี
แก่ ไว้ผมมวย แล้วก็นุ่งโจง
เราอยู่บ้านนอกกันนะมันก็อดไม่ได้นะ
ชายนึกออกแล้วค่ะท่านแม่ คนที่ตาม
อืม
ที่เผลอไปยกนู่นยกนี่ก็เอาอีกแล้ว
เด็กท่านแม่เข้าไปในห้องเมื่อเย็นนี้ไงคะ
แต่บางทีบางวันถ้าเจ็บก็ไป
อืม
ตลอดเนี่ยมากน้อยบ้าง
ชายเห็นเหรอ
เห็นค่ะท่านแม่
เป็นชิน
เขาเป็นใครเหรอคะ ข้าหลวงเก่านะคะท่านแม่
ใช่ ชายนอนเถอะ แล้วก็ไม่ต้องถามเรื่องข้าหลวงนี้กับใครนะ แม่ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขามาหาแม่ สัญญานะ
ค่ะท่านแม่ ชายสัญญา
เมื่อกี้เนี้ย ชายฝันใคร ไม่มีใครเข้ามาในห้อง กับแม่ แม่เขามาคนเดียว
ค่ะท่านแม่ ท่านแม่คะ ชายไม่ลืมเรื่องเงินค่าหลวงเก่าแล้วนะคะ
ว่าถ้าเขาเจ็บมากๆเขาจะจะเอาการเนี่ย เจ็บตรงไหนมันจะปวดเลยนะ
อืม
จะคมปวดเจ็บแล้วก็เขาก็ปวดไปแล้วก็
อืม เวลาทำต้องทำสองข้าง อืม เพราะมันตึงมันดึงกันใช่ไหม ทำถึงปวดข้างเดียวก็ต้องทำสองข้าง ข้างนี้เจ็บไหม
พูดอะไรคะโทรมาแต่เช้า
จุดนี้
ไม่ไม่เจ็บ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ขอโทษค่ะ
ข้างขวามากกว่า
ว่าไง
ข้างขวาเยอะกว่า
ไม่พูดฉันจะวางหูนะคะ ขอโทษไทยพูดไม่ทราบ
ถ้าจุดนี้เจ็บโดยมากมาจาก พี ซี โอ เอส
ผมน่ะใคร
จุดตรงนี้
ถูก
ศักดินาครับ
อ๋อ ว่าแล้วเชียว มีธุระอะไรไม่ทราบคุณชาย
ต้องมีธุระด้วยเหรอครับถึงโทรได้
นี่ ฉันรู้นะว่าทุกคนในบ้านฉันอะปลื้มคุณชายกันทุกคน แต่ขอโทษ ยกเว้นคนเดียว ฉัน
โดนเลย
เนี่ย มันจะเป็นแนวเส้นอิทา-ปิงคลา
โดนเลย
เนี่ย มันจะกดทับ sciatic nerve อยู่ อันนี้ piriformis
คุณชาย
โดน กดชิดกระดูกเลย ในแนวเส้นสหัสรังสีทุวารี ไล่ตั้งแต่จุดนี้ ชิดกระดูกเนี่ย อ่า ตรงนี้ใช่
กดใส่กระดูกเลยนะอาจารย์
ค่ะ กดเข้าไปหลังชิดหลังกระดูกเลย
โดนเลย
เนี่ย ดี โดน
ดี
มันจะโดน มันจะรู้สึกเลยแหละ เพราะมันจะเกาะติดเข้าไป ไอตัวเส้นประสาทมันจะเกาะติดเข้าไปที่กระดูก มันดึงไง ดึงกันอยู่
อาจารย์อย่างนี้แล้วมันจะเป็นหมอนรองกระดูกอะไรได้ไหมอาการรักษา
มันถ้าทิ้งไว้มันก็เป็นได้อะ ถ้ามันเดินแล้วมันเปี้ยขาเปี้ย มันก็เป็นหมอนเริ่มเป็น
เริ่มเริ่มเป็น แต่มันจะมีอาการแบบนี้ก่อน
หมอนกระดูก ใช่ใช่ เราทิ้งไว้มันก็มันจะเป็น
แต่เราก็ต้องเข้มแข็งให้มากที่สุด The show must go on
ทีนี้เราก็กด จุด ของอิทา-ปิงคลาข้างสะดือ
เสียใจ แต่เราไม่เสียดาย
กดแล้วมันจะร้อนวูบลงหลัง
ลงหลังเนี่ยตึงลงไปเลย
ยังลงหลังอยู่ไหมคะ
ลงลงเอวลงหลังลงเอวลงเอวเยอะ
อืม ลงเอวเยอะ
ค่ะ
อาจารย์กดลงดิ่งเหรอ
ลงดิ่ง เหมือนที่เราเรียนน่ะล่ะ
นี่นิ้วโป้งนิ้วเดียวนะแม่ อาจารย์เขากดไม่ได้กดแบบ
ไม่ได้กดแรงกดเบาๆ
อย่าโดนเส้นนะ
เนี่ยมันเต้นเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่ในนั้น อีกจุดหนึ่งนะห่างมาหน่อยนึง จุดนี้ห่างมานิดนึง
เออนะเจ็บ
อืมมันจะเป็นสางสีทุวารี
น่ะพี่แบงค์ก็ดูแม่ว่าเนี่ยเนี่ยเออจริง
ล้าวไว้นี่เลย
อืมมันจะร้าวลงขา
อืม
เพราะแนวสะดือ เออ จุดของ
เจ็บเลย
จุดเริ่มต้นของสางสีทวารีเนี่ย กดลงไปมันจะได้ จุดที่เส้นประสาท ที่ เอ่อเส้นประสาท แอล สาม แอล สี่ ที่มันออกมาจากกระดูกสันหลังอะที่มันจะลงมาเลี้ยงขา จุดเดียวกันเลย
จุดที่แม่กระดูกยุบเข้าไปใช่ไหมอาจารย์
อืม ใช่ จุดที่กระดูกมันแอ่นเข้าไป
เหมือน เหมือนเป็นแผลแล้วเอาอะไรมากดแผลนี่ระหว่างนี้
อืม อืม
แล้วมันก็แล่นออกไปนี่
มันแล่นออกหลัง ลงขาไหม
ออกหลัง เริ่มลง
เริ่มลงละ เดี๋ยวนะ พอปล่อยมันออกมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น หนูกดอีกข้างหนึ่งนะ กดอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งซ้ายนะ
อีกข้างคงจะดีหน่อย
อืมกดฝั่งซ้าย
โอ้โห ทางนี้ตึง
แม่ก็ไม่ต้องนวดแรงเลยนวดถูกจุดอย่างเดียว
จ๋าจะดูลองไหม เอาเอา
ลอง
ลองเอานิ้วโป้งลง
เปิดเปิดเดี๋ยวมันจะได้รู้จุด
อืม กด กดตรงๆ กดอย่างนี้ อ่า ใช่ วางมืออย่างนี้ กดลงไป ใช้แรงประมาณเท่านี้
เออ
อืม
โดนอะตึง
ลงไหม ลงหลังเหมือนหนูที่หนูกดไหม
ลง ตึงตึงแบบ
อืม
ข้างนี้เยอะ
อืม มากกว่า
มามาที่เอวนี่จีเลย
เออ ลงไปที่เอว
แล้วก็ลงไปขา
แม่จ๋าไม่เคยถูกนวด
อืม
แล้วก็ลงไปขา
มันต้องคนมีอาการอ่ะ มันถึงจะรับความรู้สึกได้ไว อ่ะอีกทีนึง
ขยับ
อีกทีนึง
อยากมี feel แบบนั้นเหรอ
อืม